ใครมีหลักฐานแกล้งแบงค์เลสเตอร์ส่งมาด่วนช่วยฟ้องเอาผิด กันจอมพลังระบุผู้กองธรรมนัสช่วยปลดหนี้ 60,000 บาทให้ แบงค์เลสเตอร์พร้อมให้เงินรายเดือน 5,000 บาทตลอดชีวิต ประกาศให้คนส่งหลักฐานคลิปแกล้งมาให้ช่วยทำคดี ความคืบหน้ากรณีแบงค์เลสเตอร์นายธนาคารขันทีคนดังในสื่อสังคมออนไลน์ ซึ่งเป็นที่รู้จักจากการร้องเพลงแรปขายพวงมาลัยเลี้ยงยาย ดับชีพจากการถูกจ้างให้ดื่มแอลกอฮอล์ วันนี้เป็นที่ 27 ธันวาคม 2567 เพจ Facebook เจ๊ม้อยได้ระบุว่ายายเล็กร้องไห้ เข้ากอดร่างแบงค์เลสเตอร์ทำไมทิ้งยายไป ส่วนทางพี่กันจอมพลังเล่าว่า ผู้กองธรรมนัสช่วยยายปลดหนี้ 60,000 พร้อมให้เงินรายเดือน 5,000 บาทตลอดชีวิต จนกว่าจะจากกัน พร้อมกันนี้ได้ตั้งคำถามเพิ่มเติมในช่องแสดงความคิดเห็นว่า ส่วนบางคนที่บอกจะช่วยยายจะเลี้ยงยาย อยากตั้งคำถามว่าจะช่วยกี่วันแค่สงสัย เมื่อวานนี้ 26 ธันวาคม กันจอมพลังเดินทางไปรับร่างของแบงค์เลสเตอร์ พร้อมนางพรทิพย์สังฤทธิ์หรือยายเล็ก ที่มารับร่างของน้องและมากอดร่างหลานรักด้วยความโศกเศร้าเสียใจ และร่ำไห้ตลอดเวลา โดยกลับมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดอ้อเงินเขตสายไหม กรุงเทพมหานคร ส่งหลักฐานคลิปแกล้งแบงค์เอาผิด นอกจากนี้กันจอมพลังยังระบุว่า คนที่รู้ทำลงไปมันเกินไป อยากมาขอโทษเยียวยาก็โอเค แต่มีบางคนออกมาพูดว่า ฝ่ายนั้นไม่ผิดยังไงก็ชนะ เพราะมีทนายความดีวัดกันที่กล้องวงจรปิด ครอบครัวแบงค์ขอให้ช่วยมาหาข้อมูลกันดีกว่า ใครที่มีคลิปมีหลักฐานที่แบงค์โดนแกล้งให้ส่งมาด่วน ถือว่าช่วยกันคนละไม้คนละมือ ทั้งนี้กันจอมพลังโพสต์ข้อความระบุว่าสิ่งแรกที่อยากจะช่วยแบงค์เลสเตอร์ คือการรับร่างน้องพร้อมกับแม่จากจันทบุรีกลับมาทำพิธีนะครับทำพิธีจากตอนแรกที่แม่เอกสารไม่ครบ ไม่สามารถเอาร่างแบงค์กลับได้วันนี้ และแบงค์สัญญาว่าจะกลับมาหายายวันนี้ เลยจัดการทั้งหมดให้ครอบครัว ตอนนี้แบงค์กำลังกลับมาหายายแล้ว ค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้ขอขอบคุณนายแพทย์ธีรพงศ์ตุนาค ผอ.โรงพยาบาลพระปกเกล้า ด้านนางวนิดาสังคลิตแม่ของแบงค์เดินทางมาที่โรงพยาบาลพระปกเกล้า จันทบุรีระบุ แบงค์อยู่กับยายตั้งแต่เด็กไม่คาดคิดว่าลูกจะจบลงแบบนี้ หลังร่วมวงสังสรรค์ ซึ่งสาเหตุของการดับชีพขอให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย นี่แหละครับ คอนเทนต์ต่างๆที่ทำขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแกล้งน้องแบงค์นะครับ เราดูภาพแล้วก็ไม่ควรทำคนที่จ้างนะครับจะมีการจ้างหรือไม่ก็ต้องสืบสาวกันต่อไป ถ้าเกิดจ้างแล้วก็มีเจตนาเล็งเห็นผลว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ ดังนั้นก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมพยานหลักฐานของคุณกันจอมพลังนะครับ ว่าอนาคตนี้จะเป็นยังไงติดตามกันตอนต่อไปสำหรับเจ้าของงานเลี้ยงนะครับ เมื่อวันที่ 26 ธันวาที่ผ่านมา บอกว่าเสียใจปมแบงค์เลสเตอร์ดับ ยันไม่มีการจ้างดื่มแลกเงินตำรวจสภ.ทุ่งเบญจาจ่อเชิญตัวเจ้าของงานเลี้ยงไปสอบปากคำแบงค์เลสเตอร์ดับอนาถยันไม่มีการจ้างให้ดื่มแลกกับเงินรู้สึกเสียใจไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้จากกรณีข่าวการดับของแบงค์เลสเตอร์หนุ่มอินฟลูและคอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่โด่งดังจากแรปขายพวงมาลัยเลี้ยงคุณยายทำให้หลายคนติดใจถึงสาเหตุของการดับชีพว่ามีการดื่มเหล้าเพียงเพียวหนึ่งแบนรวดเดียวแลกเงิน 30,000 บาทจนร่างช็อกและดับอนาถดังที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้นสำหรับความคืบหน้าเขาว่าวันที่ 26 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวลงพื้นที่หาข้อเท็จจริงโดยเดินทางไปยังสถานที่จัดงานเลี้ยงดังกล่าวในพื้นที่ตำบลทุ่งเบญจาอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีโดยบริเวณดังกล่าวเปิดเป็นร้านจำหน่ายปุ๋ยยาทางการเกษตรพบว่าการเคลียร์พื้นที่ไปบ้างแล้วกว่า 70% ยังเหลือเพียงไฟประดับริมถนนและเวทีที่ยังคงตั้งเท่านั้นและมีเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาหาข้อมูลภายในที่เกิดเหตุเช่นกันโดยผู้สื่อข่าวได้ขอพบกับเจ้าของร้านวัย 52 ปีดังกล่าวให้ข้อมูลว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาตนจัดงานฉลองเปิดร้านใหม่และเป็นวันคล้ายวันเกิดในวันเดียวกันด้วยจึงได้บอกบรรดาคนรู้จักและลูกค้าทางการเกษตรให้มาร่วมงานส่วนตัวของแบงค์รู้จักเป็นการส่วนตัวและเคยมาที่บ้านบ่อยครั้ง โดยแบงค์มาโดยไม่ได้บอกกล่าว มาถึงตั้งแต่เมื่อวานช่วงประมาณเที่ยงวัน ตัวเองยังแกล้งถามเลยว่าแบงค์มายังไง แบงค์ก็พูดขำๆว่าขี่มอเตอร์ไซค์มาจากสมุทรปราการ แต่ที่จริงแล้วแบงค์มากับเบิร์ดและร่วมสนุกสังสรรค์กัน ในขณะเกิดเหตุที่นั่งกันกินมีแบงค์และก็เสี่ยยูเต้บ้านสวนบังฤทธิ์ โดยเจ้าของร้านยืนยันชัดเจนว่า ไม่มีการจ้างให้ดื่มแลกกับเงิน 30,000 บาท ตามที่ปรากฏในโซเชียล ตนเองก็เสียใจที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ตนเองไม่อยากให้เกิดขึ้นเลย โดยเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เชิญตัวเจ้าของร้านไปสอบปากคำเพิ่มเติม ที่สถานีตำรวจภูธรทุ่งเบญจา ส่วนทางโรงพยาบาลพระปกเกล้า ร่างของแบงค์ยังคงอยู่ภายในห้องเก็บ แพทย์นำออกมาผ่าเมื่อเวลา 9 นาฬิกา คาดว่าจะผ่าเสร็จประมาณ 11 นาฬิกา ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจลงความเห็นเบื้องต้นว่าอาจเกิดหัวใจวายฉับพลัน แต่ทั้งนี้ต้องรอผลตรวจจากโรงพยาบาลมายืนยันอีกครั้งหนึ่ง เหตุการณ์ครั้งนี้สะท้อนให้เห็นนะครับว่าโดยสังคมของเราแล้วนั้นนะครับว่าไม่ว่าเขาจะเป็นใคร เมื่อเขาเป็นมนุษย์นะครับ ย่อมมีลมหายใจ มีชีวิตจิตใจเช่นกัน การเอาเรื่องแบบนี้มาทำคอนเทนต์ที่เป็นการกลั่นแกล้งนะครับ รู้สึกว่าจะคนที่แม้จะจ้างเขาก็จริง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นควรที่จะเหมาะสมแล้วก็เป็นสิ่งที่กระทำโดยที่มีการให้เกียรติมนุษย์นะครับ ไม่ใช่ว่าจะมากลั่นแกล้งเพื่อสร้างคอนเทนต์ต่างๆ นานา ซึ่งก็จะทำให้สังคมของเรานี้ก็จะเป็นในรูปแบบเดียวกัน ผมไม่เห็นด้วยในการที่จะมีคอนเทนต์ที่เป็นการรังแกกลั่นแกล้งกันนะครับ สำหรับวันนี้โคบาลเมืองร้อยเกินมาเล่าข่าวเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ